การทำอาหารมันไม่มีผิดและมันก็ไม่มีถูกมันอยู่ที่ความพอใจของคนทำและก็คนกิน สวัสดีจากเมืองลินซ์ประเทศออสเตรีย วันนี้เรามาทำผัดสปาเกตตี้กะเพราหมูสับกันทุกคน เราก็จะใส่ไข่ดาวด้วยนะ เราก็จะผัดทุกอย่างเหมือนกะเพราหมูสับทั่วไปเลย ก็คือผัดให้สามี บ้านนี้ก็จะกินอาหารไทยเป็นอาหารหลัก แต่บางทีเราเบื่อข้าวเราก็จะผัดใส่สปาเกตตี้ ส่วนสามีก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายทำอะไรให้กินก็คือกินไม่ต้องถามอะไรมาก เรียกว่านางอยู่เป็น เพราะถ้านางอยู่ไม่เป็นนางก็จะไม่ได้กิน แล้วนางก็เป็นคนที่ขี้เกียจทำกับข้าวมาก ขอบอกคือนางอยู่ได้โดยการที่นางกินเบียร์ กับข้าวนางก็จะกินแค่ไม่กี่อย่าง ถ้าว่านางอยู่คนเดียวหรือให้นางทำเอง นั่นก็คือสปาเกตตี้หรือว่าสเต็กทั่วไปที่นางจะทำ แต่ถ้ากินอาหารไทยนางก็จะได้กินอาหารไทยหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป ส่วนเราก็เป็นคนชอบทำกับข้าวทำไม่เก่งแต่ก็ชอบทำไงทุกคน ยิ่งเราทำแล้วมีคนกิน คนกินชมว่าอร่อยนี่เราก็หน้าบานนะ จากที่บานอยู่แล้วก็บานแล้วบานอีกนะแม่
เสร็จแล้วผัดกระเพราสปาเกตตี้หมูสับของเราหน้าตาไม่ดีแต่รสชาติขอบอกว่าดีมาก ขอตัวไปเสิร์ฟสามีก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย